เอาไปดิ
สิเคี่ยวหมากเอารีวิว รีวิวรีวิวยายเคี่ยวหมาก มีหยังแหน่อาด
วันนี้เรามาดูยำเคี้ยวหมากกันครับ
ใส่หมาก
เอ้ยใส่หมากพูดผิด
ใส่หมาก
ใส่ใส่อะไรบ้างถามยาย
อันอันนี้คือใบอะไร
ใส่ปู
แล้วนี่ที่ใส่ไปคืออะไร
ใส่ปูนใส่หมาก
เหรอ
มีเกียนคูนอีกด้วย
เอ้ยเหยียบหมา อุ้ยเดี๋ยวนี้คืออะไรอ่ะ
เกียนคูน
อู้ใส่นี่ด้วยนะครับเขาใส่ด้วยนะ
เป็นไม้เหรอ
เออ มันเป็นไม้
เป็น ไม่รู้นะ
อันนี้เป็นหมากดิบ
นี่ครับ เรามาดูหมากเอ๊ะนี่ไงที่ที่ตำหมากนะครับ
เออ
นี่
ทองคำ
อะไรล่ะทองคำกู
ตำหมากทองคำที่อาด
เร็วเร็ว เร็วเร็วย้ายตำหมากแบบนี้กัน
เห็นดูนะครับต่ำต่ำจ้วงจ้วง
เอามา ยายจะตำมันนี้
โอ้ นี่ครับที่ตำทองคำครับ
โอ้รีวิว
ขายนะครับ ขายได้หลายบาทเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อไหม
เขาให้ตั้งสี่พันแล้วนะเนี่ย
ว้าว
อันนี้มันของจริง
กินกินแซ่บมื้อเขาบ่ถามย่ากันนะอาด
อันอันนี้คือมันอร่อยบ่
อร่อยสิ
ไม่กินได้ไหม
ไม่ได้
ให้ให้แม่หน่อยกินได้ไหม ให้เจ้าของวิดีโอเนี่ย
กินไม่ได้
กินอยู่ใสบ่บ่ลืมกับคืนมาเอา
อันนี้นะ ถ้าเข้าปากแล้วมันจะมีรสชาติที่อร่อย
เออ
ไป
สำหรับสำหรับยาม
เป็นยังไง
ไปนาก็คืนมาเอา
รสชาติมันเป็นยังไง
ไม่รู้ ต้องถาม ต้องถามยามดู
มันก็เหมือนกินกับข้าวกับกับข้าวนั่นแหละ
เชิญดูคลิปด้วยผม
บ่เคี้ยวกิบ่เคี้ยวกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับบ่อาด
พอ
วิธีตำหมากของยาย
ผมจะตายเลยครับงาน
พูนตำเข้าไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะ
โหวตครับโหวต
เอาตำมุนปานนั้นแต่ยาย
แหลกไปเนาะ
โหวตสีส้มมาโหวตสีส้มโหวตสีส้ม
เออแหลกไป
โหวตสีส้ม
สากทองด้วยนะ
สากทอง มูลค่า กี่ล้านอาร์ต
โหวตสีเลือดหมูเนี่ย อะไรเนี่ย
แปดพันแล้ว
อะไรเนี่ยหันซ้ายสิบหกเนี่ย
ประมูลหมากตำหมากยาย
โหวตกันหน่อยโหวตเขาหน่อย
อืมก็ออกมาสินั่น
เอาคือออกสิเคี่ยวได้บ่น้อบาดนี้เนาะ
มันบ่แหลก
บ่ตำโคกไม้อ่าไป ตำ มันบ่แซ่บแม่นบ่ยาย มันต้องให้มันแหลกแม่นบ่
แหลกแล้วมันก็ยังแซ่บ
อ้าม อร่อย เคาะหนึ่งที เคาะสอง สาม กิน
ตกไม่หมด
ต้องเอาให้หมดนะ เสียดายของนะ หนึ่ง สอง ไป มันตำหยังอีกบาดนี้
จำไม่แล้ว
มันบ่แหลกตำใหม่เด้อพี่น้อง
จากต้องจำไม่แล้ว
สากพองไว้ท่าโชว์ซื่อซื่อสวยงาม โอ้ย หนึ่ง ครกใหญ่ อ้าม สอง อ้าม กึบ สาม
พอแล้ว
เออ เอามื้อนี้รีวิวตำหมากยายเด้อจ้ะเด้อ
มันใส่ยาด้วย
ใส่ยา เอาแล้วก็ทำยังไง ใส่ปากยัดเข้าไป อึบ
อืมกินแล้ว
อมไว้ เสร็จสิ้นเด้อจ้า เสร็จสิ้นรีวิวการตำหมากของคุณยายอำคาเด้อพี่น้อง